การต่อสู้ ONE Championship ในรายการ ONE Collision Course จัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์คืนวันศุกร์ตามเวลาประเทศไทย บู๊กันรวม 6 คู่ ทั้งในกติกามวยไทยคิกบ็อกซิ่งและการต่อสู้แบบผสมผสาน ในจำนวน 6 คู่มีน้องโอไก่ย่าง 5 ดาว วัย 34 ปี นักชกจากสกลนครขึ้นป้องกันแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นแบนตัมเวทครั้งที่ 4 โดยมีผู้ท้าชิงคือรถเหล็ก PK แสนชัยมวยไทยยิม วัย 30 ปีจากสุราษฎร์ธานี เปิดเกมยกแรก รถเหล็กเดินเข้าหา ขณะที่น้องโอวนออกนอกหาจังหวะออกแข้งขวา ยก 2 รถเหล็กเดินเร็วขึ้น ยิงหมัดสลับ 1-2 แล้วเตะเจาะล่าง ฝั่งน้องโอออกอาวุธวางแข้งโต้ขึ้นตลอด ยก 3 เป็นยกอวสานของผู้ท้าชิง เมื่อรถเหล็กเดินเข้ามาเพื่อบวกศอก แต่กลับถูกน้องโอฮุกขวาเข้าปลายคาง จนรถเหล็กร่วงลงไป กรรมการจึงยุติการชก แล้วชูมือให้น้องโอเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปในยกที่ 3 ป้องกันแชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นแบนตัมเวทไว้ได้เป็นสมัยที่ 4 ส่วนอีกคู่เป็นยอดไก่แก้วแฟร์เทควัย 29 ปี นักชกไทยดวลกับทัตสึมิสึวาดะนักสู้จากญี่ปุ่น ในการต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท ปรากฏว่าสู้กันครบ 3 ยก กรรมการชูมือให้ยอดไก่แก้วเป็นฝ่ายชนะคะแนนแบบไม่เอกฉันท์